สวัสดีครับ นักศึกษา มาพบกับ วิดีโอเลคเชอร์ยาในระบบไหลเวียนโลหิต นะครับในหัวข้อต่อมาก็คือ ยาที่ใช้ใน ภาวะหัวใจล้มเหลวหรือ heart failure นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์ก็จะเหมือนกับหัวข้อก่อนหน้านะครับ คืออาจารย์จะพูดถึงพูดถึง พยาธิสรีรวิทยาก่อนนะครับในส่วนของ heart failure ให้เข้าใจกันเล็กน้อย แต่คาดว่านักศึกษาน่าจะอาจารย์คาดว่าน่าจะได้เรียนมาแล้วนะ นะครับแต่ว่า อันนี้เนี่ย อาจารย์จะ ทบทวนเพื่อที่จะ เป็นบทนำเข้าสู่เรื่องของ pharmacology เพราะว่า ยาที่เอามาใช้เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราจะได้เห็นเนื้อหาในรายละเอียดว่า มันก็จะมียาที่เราพูดกันไปแล้วก่อนหน้านี้ ในเรื่องของ hypertension นะครับหรือในเรื่องของเอ่อ anti-angina นะครับ ว่ามันจะถูกนำมาใช้ใน heart failure นะครับดังนั้นดังนั้นเออมันมีที่มาที่ไปว่าทำไมมันถึงเอามาใช้นะครับซึ่งมันก็จะไปเกี่ยวโยงหรือมีความสัมพันธ์กับในเรื่องของ pathophysiology ของ heart failure นั่นเอง นะครับ เอ่อแล้วก็ heart failure จริงๆมันก็มีหลายหลายแบบนะครับหลายประเภท นะครับด้วยขึ้นขึ้นกับลักษณะ ทางคลินิกที่ปรากฏแล้วก็สาเหตุของมัน นะครับแต่ว่าอันนั้นอาจารย์จะไม่ลงรายละเอียดนะครับเราจะไปเน้นกันเรื่องยา นะครับดังนั้นเราแล้วเราก็จะไปรู้จักว่าคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาของยาเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับโรคได้อย่างไรนะครับมันมันมีความสัมพันธ์กัน ซึ่งสุดท้ายนักศึกษาก็จะนำไปประยุกต์ใช้ทางคลินิกได้นั่นเองนะครับ ส่วนเอกสารอ้างอิงก็จะมี นอกจากตำราทาง pharmacology แล้วเนี่ย ยังมีในเรื่องของแนวทางเวชปฏิบัติหรือ guideline treatment ด้วยของ heart failure นะครับ เพราะยาบางกลุ่มที่เราพูดกันไปแล้วในในรายละเอียดของ pharmacological property ของมันเนี่ย อาจารย์จะไม่พูดซ้ำ เยอะมาก นะครับ จะพูดเฉพาะในส่วนที่มันเกี่ยวข้องแล้วนำมาใช้กับ heart failure ได้นะครับเพื่อไม่ให้ไม่ให้เสียเวลา นะ ทีนี้เบื้องต้นก่อนนะครับภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าหัวใจมันไม่เต้นหรือมันเต้นไม่ไหว นะครับมันมีทั้งสองแบบมันมีทั้งเต้นดีและเต้นไม่ดีด้วย นะครับดังนั้น ในนิยามของมันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ สากลหรือของไทยเองนะครับ ภาวะหัวใจล้มเหลวหรือ heart failure มันหมายถึงกลุ่มอาการทางคลินิกเนี่ยที่อันเป็นเป็นผลมาจาก ปัญหาของโครงสร้างของระบบไหลเวียนโลหิตทั้งหัวใจนะครับและหลอดเลือดส่วนใหญ่จะอยู่ที่หัวใจ นะครับหรือเป็นความผิดปกติของฟังก์ชัน ที่ มีเหตุ นะครับอะไรก็ตามทำให้ความสามารถในการที่มันจะสูบฉีดเลือด ไปเลี้ยงเนี่ยให้ร่างกาย ได้อย่างเพียงพอ นั่นคือ การที่หัวใจทำงานเนี่ยในในภาวะของหัวใจล้มเหลวเนี่ยไม่ว่าจะบีบดีหรือไม่ดีนะครับ ผลลัพธ์ของมันคือเลือดหรือออกซิเจนน่ะไม่พอกับที่ร่างกายต้องการ นะครับ เราจะเรียกว่า heart failure ดังนั้นถ้าหัวใจมันยังเต้นดีอยู่นะครับคือสามารถเต้นได้โครงสร้างไม่ได้เสียฟังก์ชันยังดีแต่การไหลเวียนเลือดไม่พอด้วยเหตุอื่นๆนะครับก็จะเป็นลักษณะของ high output failure นะครับเช่นเลือดไหลวนกลับบ้างจาก เอ วี fistula เอ่อเอ่อจากลิ้นหัวใจรั่วอะไรประมาณนี้นะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือเอ่อ หัวใจมันเสียสภาพเสียโครงสร้างนะครับแล้วก็ pumping ไม่ดีนะครับก็ ทั้งหมดก็คือ เป็นหัวใจล้มเหลวเหมือนกันนะครับซึ่ง มันก็จะมีหลายลักษณะนะครับเวลาเวลาเอามาดูเนี่ยมันก็จะมีเอ่อ เอ่ออย่างอันเนี้ย จะเป็นผนังหัวใจค่อนข้างหนาเห็นไหมครับ จะค่อนข้างหนาแต่ก็ยังไม่มากและ chamber มันจะเล็กนะครับอันเนี้ยหัวใจบีบได้นะครับแต่ปริมาตรเห็นไหมฮะ volume volume ที่ออกไปต่อครั้งที่บีบซึ่งเราเรียกว่า ejection fraction นะครับซึ่ง ส่วนนี้เนี่ยนักศึกษาเมื่อเมื่อไปเรียนในใน ในในเรื่องของคลินิกหรือ medicine แล้วเนี่ย นะครับอาจารย์เชื่อว่าเขาจะมีการสอนอีกทีหนึ่งนะครับแล้วนักศึกษาจะเข้าใจมากขึ้น นะครับมันจะมีการประเมินเรื่องของ ejection fraction ของหัวใจของคนไข้นะครับแต่ว่าให้ดูก่อนว่าอันนี้เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกับยานะครับคือโครงสร้างมันเปลี่ยนเห็นไหมฮะ นะครับสาเหตุมันเยอะแยะนะครับ อันเนี้ย หนามากเลยเห็นไหมฮะ มันจะหนาแบบ พวกนี้หัวใจโตหมดนะฮะเป็นไงมันจะโตแบบไหนนะครับอันนี้ chamber ข้างซ้าย ยังพอมีบ้างข้างขวาหายไปแล้ว นะครับแล้วเลือดมันจะไปยังไงนะครับกับอันนี้ เอ่ออันนี้เป็นเป็นเห็นไหมอันนี้มีมีสาย มีสายสวนมีมีเอ่ออะไรนะ น่าจะเป็น defibrillator ที่ใช้ treat arrhythmia คนไข้พวกนี้บางทีมีมี arrhythmia มาปนด้วยนะครับเพราะว่า structure มันเสียแล้วการนำไฟฟ้าก็จะมีปัญหามัน heart failure arrhythmia บางทีไปด้วยกัน มันคือมันมาด้วยกันไม่ได้ไปด้วยกันมันมาด้วยกัน มันมาด้วยกันใครมาก่อนมาหลังเนี่ยบางทีก็บอกยากนะครับบางครั้ง arrhythmia ก็ทำให้เกิด heart failure นะครับ อันเนี้ยจะเป็นลักษณะหัวใจบานเห็นไหมฮะเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมีกล้ามเนื้อหัวใจตายมาก่อน นั่นคืออะไรฮะ มี angina pectoris มาก่อน ซึ่ง angina เป็นอาการ จริงๆ คือมี ischemic heart disease หรือมี myocardial infarction มาก่อนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น heart failure เนี่ยโดยหลักแล้วเนี่ยอาจารย์พูดให้ฟังนิดนึงก็คือ โดยทั่วไปมักจะเริ่มต้นมาจากโรคอื่นๆ ของระบบไหลเวียนโลหิต เช่น metabolic syndrome บวกกับ hypertension มี hypertension มาก่อน หลังจากนั้นพัฒนานะครับจะพัฒนาอาจจะพัฒนามาเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือหัวใจโตเลยและเป็น heart failure เลยก็มี หรือพัฒนาไปเป็นเอ่อ ischemic heart disease ก่อน มีหัวใจขาดเลือดก่อนกล้ามเนื้อหัวใจตายนะนะครับ แล้วตามมาด้วยอะไร ตามด้วย heart failure หรือตามมาด้วย arrhythmia นะครับ บางทีมันมาพร้อมกันเลยนะครับ cardiac arrhythmia กับกับ heart failure เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจมัน structure มันเสียนะครับ structure มันเสีย อย่างอื่นมันเสียตามหมดฮะ การนำสัญญาณไฟฟ้า ฟังก์ชัน pumping contractility พวกนี้นะครับ มันมันจะเป็นลูกผสม ยามันก็เลย เดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันจะมียาใช้อยู่เออยาที่มาจาก hypertension ก็จะมาอยู่ใน heart failure ได้นะครับ และเดี๋ยวยาบางตัวใน heart failure มันก็ไปอยู่ใน arrhythmia ยาบางตัวใน hypertension ก็ไปอยู่ใน arrhythmia นะครับ มันดูเหมือนเอ่อดูเผินๆมันก็จะเหมือนจะเยอะนะครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้านักศึกษาเข้าใจทั้งหมดในภาพรวม จะรู้เลยว่ายามันถึงจะเยอะ แต่มันก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็ยังไม่เท่าในระบบประสาท ยังไม่เท่าใน ซี เอ็น เอส นะครับ แล้วในระบบ cardiovascular system เนี่ย มันจะค่อนข้างสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนนะฮะ เพราะการการเปลี่ยนโครงสร้างหรือหรือ structural พวกนี้เนี่ยที่เปลี่ยนไปเนี่ย อันนี้แหละครับที่เราเรียกว่า cardio remodeling หรือ cardiovascular remodeling มัน remodel นะครับ เดี๋ยวมันจะมียาที่มาเกี่ยวข้องนะอ่ะสาเหตุที่ทำให้เกิด heart failure มันก็เยอะนะครับ เยอะ ทีนี้อาจารย์จะพูดถึงอ่ะเขาจะพูดถึงหลักๆก่อนนะครับ ในทางประเทศทางซีกโลกตะวันตกก็จะมาจาก hypertension กับ coronary artery disease ซึ่งทำให้เกิด ischemic heart disease หรือหัวใจขาดเลือด เห็นไหมครับ นี้ในส่วนของยานะครับ ยาก็มี ยาบางตัวก็ทำให้เกิดได้ เช่น anti-arrhythmic drug นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้พูดถึง เดี๋ยวจะพูดถึงกับเรื่องของ anti-arrhythmia นะครับ หรือ anti-arrhythmic drug นะครับ beta blockers เราพูดกันไปแล้ว เห็นไหมฮะ calcium channel blockers นะครับ นะ แล้วก็ยาอื่น ๆ ที่เป็นสาเหตุของ sodium and water retention เช่น เอ็น เอส เอ ไอ ดี นะครับ พวก non steroidal anti-inflammatory drug ยาเบาหวานอย่าง rosiglitazone pioglitazone นะครับกลุ่ม thiazolidinedione เนี่ยทำให้หัวใจโตทำให้เกิด heart failure ได้นะครับ พวก glucocorticoid hormone therapy นะครับ salicylate แบบ high dose นะครับ พวก sodium containing compound ทั้งหลาย มียาหลายตัวที่มีโซเดียม salt มีโซเดียมเอ่อมีโซเดียมโมเลกุลอยู่บนโมเลกุลมันนะครับ แล้วยังมียาอื่นๆอีกหลายอันนะ อ่ะ เอาหลักๆก่อนในเรื่องพยาธิสภาพที่จะเกี่ยวข้องกับยา ซึ่ง ในไดอะแกรมนี้เนี่ยสุดท้ายอาจารย์คาดหวังว่า นะครับคาดหวังว่าเมื่อ เมื่อเรียนครบแล้ว นะครับ นักศึกษาจะสามารถ fill ยาลงในแต่ละตำแหน่งพวกนี้ได้ว่า ยากลุ่มไหนมันจะไปรักษาพยาธิสภาพส่วนไหนนะครับหรือจะไปช่วยบรรเทาภาวะหัวใจล้มเหลวในในพยาธิสภาพส่วนในในใน ในเส้นทางไหนในกลไกไหนที่ทำให้เกิดโรค นะครับ ทีนี้เอาภาพรวม Heart failure เนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก cardiac output ไม่พอ ไม่ว่าด้วยเหตุอะไรก็ตามที่อาจารย์พูดไปแล้วตอนแรกนะครับจะ high output หรือ low output คือจะปั๊มดีปั๊มไม่ดีแต่ cardiac output ไม่พอเลี้ยงร่างกาย สิ่งที่ตามมาคืออะไรครับ มันก็จะมีการส่งสัญญาณไปยังระบบประสาทซิมพาเทติก นะครับกระตุ้นการทำงาน นะครับและยังมี neurohormonal control จากหัวใจเอง ส่งสัญญาณไปยัง ไต นะครับ เพื่อให้มีการหลั่งเรนินเห็นไหมฮะ ซึ่งมันไปพร้อมกันกับระบบประสาทซิมพาเทติก นะครับก็เลือดไม่พอนี่ออกซิเจน supply ไม่พอนะครับก็ต้องเพิ่มเพิ่มการทำงาน เพิ่มฟังก์ชันนะครับเพิ่ม workload นะครับหลังจากนั้นเป็นยังไง สิ่งที่ตามมาคือ vasoconstriction มีหลอดเลือดหดตัวทั้งระบบ เพื่อที่อะไร เพื่อที่จะเพิ่มแรงดันนี่ฮะเพิ่ม filling pressure นะครับ นะครับเพื่อที่จะเพิ่มแล้วไปเพิ่ม cardiac output นะครับเพื่อให้เลือดมันพอไงฮะ เพิ่ม pressure ให้มันพอ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยการเพิ่ม filling pressure กลับเข้าไปในหัวใจเนี่ยเพื่อให้หัวใจบีบออกมาได้มากพอ จะส่งผลเสียทำให้เกิด remodel เหมือนอะไรฮะ เหมือนเรายก weight ยก weight อยากได้กล้ามโตๆคุณต้องเรียกน้ำหนักเพิ่ม เหมือนกันเลยฮะ หัวใจมันก็จะโตขึ้นแล้วมัน remodel แต่บังเอิญหัวใจไม่เหมือนกล้ามเนื้อ ไม่เหมือนเอ่อกล้ามเนื้อร่างกาย ไม่เหมือนกล้ามเนื้อลาย นะครับของเราเวลา เอ่อเราเพาะกายหรือเราฟิตเนสเนี่ยยิ่งกล้ามเนื้อดี มันก็จะยิ่งดีนะครับแต่มันจะพอมันใหญ่เกินไปมันก็จะไม่ดีแล้วนะครับแต่หัวใจเนี่ยพอกล้ามเนื้อมันโตมันมันโตนิดหน่อยก็ไม่ดีแล้วนะครับ นะอ่ะในฝั่งนี้เมื่อซิมพาเทติกทำงานเพิ่มขึ้น ก็จะมีผลต่อเพิ่มการหลั่งเรนินเหมือนกัน ถัดจากนั้นก็จะไปอะไรฮะ ไปเร่งการทำงานหรือไปเพิ่มการทำงานของ renin angiotensin aldosterone system ซึ่งเราพูดกันไปแล้วใน hypertension นึกออกไหมครับ นะ aldosterone มีหน้าที่อะไรนะครับ aldosterone มีหน้าที่หลักอันหนึงก่อนก็คือ มันเป็น anti diuretic hormone ดังนั้นมันจะส่งผลให้มีการดูดน้ำและเกลือกลับที่ไต ตรงนี้เพิ่ม blood volume หรือ plasma volume มันก็จะไปมีผลตรงนี้อีกฮะ ไปเพิ่ม volume ที่ไหลกลับเข้าหัวใจ ก็ส่งผลย้อนมานี่อีกฮะ มาเพิ่มมาทำให้เกิด cardiac remodel แต่ตรงนี้เนี่ยในระยะแรก ๆ เป็นยังไงฮะ นู่น นะครับระยะแรกๆในหัวใจบีบได้นะครับบีบได้แต่ว่าเริ่มไม่ดีแล้ว นะครับอย่างนี้เริ่มไม่ดีแล้วน้ำเยอะเกินนะครับ ทีนี้มันจะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ aldosterone เนี่ย กับ angiotensin ทูนะครับซึ่งจริงๆเราพูดไปแล้วใน antihypertensive ส่งผลในระดับเซลล์ทำให้เกิด cardiovascular remodeling ซึ่งมันมันมีส่วนทำให้หัวใจโต หัวใจเปลี่ยนสภาพเปลี่ยนเปลี่ยนโครงสร้างนะครับหนาตัวหนาตัวขึ้นบ้างใหญ่ขึ้นบ้างเพิ่มคอลลาเจนบ้างคือคือ remodel เสร็จแล้วโครงสร้างมีปัญหา นะครับสุดท้ายจะทำให้เกิด heart failure และยังไงฮะ พอทำให้เกิด heart failure ก็ cardiac output ไม่พอ พอไม่พอก็กลับมาตรงนี้อีกฮะ แล้วก็มาตรงนี้ต่อแล้วก็ลงล่างต่อแล้วก็วนกลับไปใหม่นะครับสุดท้ายทั้งหมดมันวน loop วน loop ทีนี้ มันวนอย่างนี้แล้วมันเป็นเลยไหมไม่นะฮะ heart failure ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน นะครับ เมื่อเริ่มต้นเกิด heart failure ใหม่ๆ โดยทั่วไปนะครับ ผู้ป่วยจำนวนมากไม่มีอาการอะไรเลยเพราะระบบนี้ฮะ ระบบนี้ทั้งหมดเนี่ยคือ compensatory mechanism เป็นระบบที่ร่างกายสร้างขึ้นมาเพื่อปรับตัวเองให้อยู่รอด ใหม่ๆเนี่ยถ้าหัวใจยังไม่เสียสภาพ น้ำในร่างกายยังไม่มากจนเกินไป มันยังพอบีบตัวไหวยัง flow ได้ไตทำงานได้ เอ่อ cardiac output จะพอใช้นะครับแต่ไอ้คำว่าพอใช้เนี่ยมันพอใช้ใน ในลักษณะของอาการป่วย คือเกิดเกิดการเจ็บป่วยแล้ว มันพอใช้ในแบบว่าเกิด pathology ซึ่งถ้าไม่ตรวจจะไม่รู้หรือบางทีตรวจก็ยังไม่รู้ นะครับจนกว่าจะตรวจละเอียดยิบ นะ วงจรนี้เป็นเป็นเอ่อ compensatory mechanism ซึ่งเป็นนกลไกการปรับตัวของร่างกายเพื่อให้ร่างกายให้ระบบไหลเวียนเลือดของร่างกายอยู่รอดจนกระทั่งมันเสื่อมสภาพดังนั้นมันจะวนไปเรื่อยๆวนอย่างเงี้ยทั้งระบบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเสื่อมสภาพไปเองซึ่งเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็จะมีวิธีแก้ไข นะครับ ทีนี้ใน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 เส้นทางของ pathophysiology ที่พูดไปนะครับส่วนหนึ่งที่จะมาเกี่ยวข้องกับยานะครับและการทำงานของทั้งระบบนั้นก็จะมีเรื่องของ afterload และ preload ซึ่งอาจารย์เชื่อว่าตรงนี้นักศึกษาเรียนมาแล้วแล้วก็น่าจะพอเข้าใจก็ในวงจรเดิมนะครับ อะไรที่เพิ่มเพิ่มปริมาตรเลือดเพิ่มปริมาตรพลาสมา volume เพิ่มเพิ่มเอ่อ pressure หรือปริมาตรเลือดที่ไหลกลับเข้าสู่หัวใจ นะครับ เราเรียกว่า preload นะครับ ซึ่งในวงจรการปรับตัวของระบบมันจะสามารถที่จะช่วยปรับ cardiac output ให้พอได้แต่มันก็จะเป็นวงจรอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆ ส่วนแรงต้านการบีบตัวของหัวใจเวลาหัวใจบีบตัวเพื่อที่จะให้เลือดออกสูบฉีดออกไปมากพอเนี่ยนะครับ ในส่วนของ อาร์ เอ เอ เอส เนี่ยนะครับจะมีส่วนถึงแม้จะช่วยการปรับตัวแต่มันทำให้เกิด vasoconstriction ใช่ไหมนะครับซึ่งมันจะไปเพิ่ม afterload นะครับก็คือไปเพิ่มเพิ่มแรงต้านในการบีบตัวของหัวใจเพื่อให้ cardiac output ออกไปให้มากพอ ทั้งสองฝั่งนี้เมื่อเพิ่มมากๆขึ้นนะครับในระยะแรกอย่างที่พูดไปแล้วก็คือในช่วง compensate ได้ ร่างกายอาจจะมีเลือดสูบฉีดไปเลี้ยงพอ แต่พอถึงจุดหนึ่งที่ระบบมันเริ่มแย่มากๆ cardiac output ก็จะไม่พอ และเมื่อไม่พอแล้วร่างกายทำไง ก็ยังเร่งกระบวนการทำงานเหมือนเดิมฮะ ก็อัดเข้าไป อัดเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งสุดท้ายมันไม่ไหวนะครับ ดังนั้นหัวใจล้มเหลวเนี่ยจะมีตั้งแต่มีตั้งแต่ไม่ปรากฏอาการ จนกระทั่งอาการแย่ๆ เอาไว้ค่อยไปเรียนใน medicine อีกทีนะครับ ดังนั้นทั้งหมดนี้วงจรการปรับตัวของระบบไหลเวียนโลหิต เพื่อสู้กับภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นจนจนจนกระทั่งตายนะครับ มันก็จะเป็นวงจรที่มาจาก cardiac output ต่ำก็จะไปทำไงทำให้ vasoconstrict เพิ่มแล้วก็เพิ่ม blood volume แล้วก็เพิ่ม systemic vascular system resistance เพิ่มแรงต้าน สุดท้ายก็เพิ่ม afterload พอเพิ่ม afterload แรกๆเพิ่ม cardiac output ได้ แต่สุดท้ายพอเพิ่มมากๆเข้า cardiac output ก็ไม่พอนะครับ เพราะว่าอะไรทางออกของของเส้นเลือดจากหัวใจที่ออกจากหัวใจมันแคบนะครับ เพราะว่าหลอดเลือดหดตัวถูกไหมฮะ afterload มันเยอะนะครับ สุดท้าย cardiac output ก็จะไม่พอ พอไม่พอทำไงฮะ มันก็ไปเร่งอีกฮะ มันก็หดอยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ ทั้งหมดนี้เรียกว่าวงจรอุบาทของ heart failure เป็นวงจรอุบาท ทั้งหมดที่เป็นนกลไกการปรับตัว จริงอยู่ว่าปรับตัวเพื่อเอาตัวรอด แต่มันคือวงจรอุบาทที่ทำลายทำลายระบบและการทำงานและโครงสร้างของของหัวใจและหลอดเลือดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จบในส่วนบทนำของ heart failure นะครับ ให้นักศึกษาเห็นภาพของ pathophysiology มันมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องยาที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับ heart failure อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนถัดไปนะ แล้วพบกันอีกทีในวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ